สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับร้านกระเป๋าหนัง KC วันนี้ผมมีกระเป๋าสะพายตัวที่เพิ่งทำเสร็จกำลังจะไปส่งลูกค้าบ่ายนี้เอามารีวิวให้ทุกคนดู นี่ทุกคน บังหน้าผมไปเลย กระเป๋าใบนี้สั่งตัดโดยพี่ Lin Jureeporn สั่งตัดมาให้แฟนเขากระเป๋าสะพายรุ่นซิปฝาหน้านะไซส์ L บวก ถ้าไซส์ L ปกติจะมีความกว้างจากหูซ้ายไปหูขวาตรงนี้8นิ้วครึ่งความสูงของกระเป๋าจากก้นกระเป๋าถึงด้านบนกระเป๋าอยู่ที่10นิ้วครึ่งและมีความหนาอยู่ที่2นิ้วครึ่งแต่ใบนี้เป็นใบพิเศษไซส์ L บวกบวกจะมีความสูงเพิ่มขึ้นนะจากก้นกระเป๋าถึงด้านบนกระเป๋าอยู่12นิ้วเพื่อให้ด้านในใส่ซองปืนกับซองแม็กได้นะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดด้านในให้ดูนี่เปิดมาตรงนี้เป็นหนังกลับ นี่ทุกคน อันนี้คือปากซิปด้านบนนะเย็บสวยดูการเย็บของลุง โอเค ด้านติดลำตัวจะเป็นที่ใส่ซองแม็กซองปืน ตรงนี้ก็จะเป็นซิปซ่อนด้านในเนาะแล้วก็มีโลโก้ของลุง ถ้าสะพายจากไหล่ซ้ายไปเอวขวาสันปืนจะหันออกด้านหน้าตูดปืนจะอยู่ด้านหลังสามารถหยิบอย่างนี้ได้เลยหยิบอย่างเงี้ยจึ๊บ ถนัดมันจะเป็นอย่างนี้ผมเปิดนะ มันจะเป็นซองปืน มันจะเป็นซองแม็ก ตรงนี้ซองปืนแล้วนี่มันซองแม็กถ้าลูกค้าเอาปืนนะเทียบกับกระดาษแข็งแล้วก็วาดรูปกรอบมาทั้งขนาดจากด้านข้างและความหนาเขาวัดมาให้เสร็จเลยถ้าไม่ได้ใช้ปุ๊บเราสอดเห็นอย่างนี้มันก็จะดูไม่ประเจิดประเจ้อคือเราจะมองไม่เห็นอ่ะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันจะมี partition ตรงนี้กั้นอีกทีหนึ่ง นะ เห็นไหม สันตรงนี้เป็นหนังนี่ตรงนี้ขอบตรงนี้เป็นหนัง ทุกคนเห็นเนาะ มิดชิดนะดูไม่ประเจิดประเจ้อดูตรงขอบนี่ดูลงเย็บหนัง เข้าไปเห็นไหม เย็บเนียน ดูขอบการเย็บเนียน มาดูตรงโลโก้ลงตรงนี้หนังรองซิปเนี่ยทำเป็นแบบโค้งขอบตรงนี้เป็นโค้งๆเห็นไหมทุกคน เป็นแบบโค้งซิปด้านในตรงนี้เป็นซิปพลาสติกนะเพื่อให้มันไม่เกี่ยวกับของข้างในถ้าเป็นซิปทองเหลืองเนี่ยถ้าสีไปสีมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกี่ยวของรายละเอียดการตัดนะทุกคนใบนี้เป็นกระเป๋าสะพายรุ่นซิปฝาหน้าไซส์ L บวกนะทุกคนกว้างจากหูซ้ายไปหูขวา8นิ้วครึ่งจะมีความสูงจากก้นกระเป๋าถึงด้านบนกระเป๋า12นิ้วมีความหนาตรงนี้อยู่ที่2นิ้วครึ่งกระเป๋าใบนี้ตัดโดยใช้หนังออยด้านสีน้ำตาลขี้ม้าเดินด้ายสีน้ำตาลทุกคนนี่เดินด้ายสีน้ำตาลหางซิปเป็นหางซิปหยดน้ำยาว อะไหล่ทองเหลือง ตัวปรับสาย บังหน้าผมหน่อยมันจะได้โฟกัส อะไหล่หูรับสายหมุดย้ำ ซิปนี่เป็นซิป YK ทองเหลืองปัดดำเบอร์5ปีกน้ำตาลทุกคนในตระกูลซิป YK เบอร์5ทองเหลืองเนี่ยสีทองเหลืองปัดดำจะเป็นตัวที่มีราคาแพงสุดก็คืออย่างดีสุดนั่นเองนะทุกคนความกว้างสามารถใส่โทรศัพท์ได้ใส่ของบางๆได้ไม่ควรใส่ของหนาเพราะเป็นฝาเนาะถ้ามันดูปูดก็จะดูไม่สวยเท่าไหร่ความกว้างประมาณ1ฝ่ามือ ด้านหน้ามีซองนะซับในเป็นผ้าคอตตอนสีน้ำตาลเลือดหมู ดูตูดเย็บ2ทบเนี่ยผมหลบตาก่อนให้มันโฟกัสตรงนี้เห็นไหม คือเย็บหนาแน่นนะเย็บสองเขาเรียกเดินด้ายเส้นคู่ข้างหลังเนี่ยจะมีแม่เหล็กทองเหลืองอะไรแม่เหล็กทองเหลืองสามารถปิดล็อกได้แล้วก็ข้างในซับเป็นผ้าคอตตอนสีน้ำตาลเลือดหมู มาดูที่ซับบ่าเป็นซับบ่าที่คุณลุงทำเองเนาะข้างในเนี่ยเป็นแผ่นโฟมเคมีประกบด้วยหนัง2ชั้นหน้าหลังกระจายแรงเนาะซับบ่าไม่ให้เจ็บเส้น 3.2 เซนเนี่ยเวลาลงกระบ่าแล้วมันหนักมันเจ็บเป็นซับบ่าเนี่ยก็ช่วยกระจายแรง ผมสะพายให้ดู ประมาณนี้ แล้วคือเปิดมาเนี่ยถนัดเลย ระยะมือจับได้เนี่ยระยะมือจับได้ ทุกคน เป็นระยะที่มือจับได้ปึ๊บวาง แต่ถ้าสมมติสะพายข้างเดียวก็จะยาวหน่อยลงไปลึกหน่อย ลงไประดับเอวก็ได้อยู่ก็ยังล้วงกระชับอยู่ นะ กระเป๋าใส่ปืนกระเป๋าสะพายใส่ปืน ผมว่าไม่เอามือบังนะ ประมาณนี้ ไม่เอามือบังนะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน นี่ สำหรับผู้ดูนะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วต้องการสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้หรือต้องการอัปเดตกระเป๋าหนังใบใหม่ของร้านกระเป๋าหนัง KC สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line IG ได้หมดเลยนะสำหรับวันนี้ผมขายของหมดแล้วทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ